ตอนนี้นะครับกอล์ฟโฟ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะกูทำเสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ยินดีต้อนรับการกลับมา
ของอะไรมึงก็พูดสิ
ของกอล์ฟโฟร์ Go Round Round
เย้
ในรอบกี่ปีครับทุกคน
ก็2-3 ปีนั่นแหละ
3 ปี
เธอก็
ใช่
โควิดอะเนาะเฮ้ยทำไมฟิตจังวะ
เฮ้ยต้องฟิตเลยวะเฮ้ย3 ปีผ่านมาแล้วเราแบบว่าเฮ้ยเยอะโต
นอนอยู่บ้านมานานคิดถึงกูแหละคิดถึงกูแหละ
เนี่ยวันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีใช่ป่ะแต่ว่าคลิปสุดท้ายล่าสุดที่เราลงกันอะ3
ค่ะ
ปีแล้วเราอยู่ญี่ปุ่นนะ
อยู่นะ ก็ไม่ได้ต่างเพราะมึงแต่งตัวเหมือนหนาวอยู่แล้วไม่ต่าง
ไม่เพราะว่าเรารู้สึกว่าประเทศไทยเดี๋ยวนี้อากาศโลกแม่งแบบโลกร้อนใช่ป่ะอยู่ที่ตื่นมาบางวันแม่งก็อากาศเย็นบางวันก็แบบเย็นอะกว่าปกติซึ่งมันหน้าร้อนอะเข้าใจ
ใช่แล้วซึ่งวันนี้มันร้อนนะมึงใส่อย่างนี้มาทำไมอะชาวเน็ตทุกคนช่างมันค่ะไม่ต้องไปสนใจอีกอฟวันนี้นะคะพวกเราสองคนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนฉันฟิตเห็นไหม
วันนี้ฟิตเห็นไหม
เพื่อนฉันฟิตเพราะฉะนั้นก็ต้องพาไปกิจกรรมแล้วกิจกรรมที่ดังๆหรือว่าสถานที่ดังๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างกอล์ฟโฟไม่พลาดอยู่แล้ว
แล้วสรุปมันมีอะไรบ้าง
อ้าวอยากรู้ก็ตามไปดูสิ
โอเคเราอยู่ที่กาญจนบุรีครับพูดสามรอบ
พูดอะไรเหี้ย โอ๊ย
ที่ที่เรามามันคือแพทเช็คขอให้โฟมาเล่าหน่อยไม่รู้เรื่องเลย
มึงยังไม่ต้องเล่าให้ภาพมันเล่าเรื่องบ้างมึงไม่ต้องพูดมันก็ได้
โดนด่าแล้วหนึ่งครับท่านผู้ชมชาวเน็ตทางบ้านว่าไงครับ
ห่างเหินเรื่องนี้มานานไปไม่ถูกเลยอะจะเชิญคนดูแบบเออเนี่ยที่นี่มันแบบไม่แค่บอกเฉยๆว่าแบบ
อะไร บ่นอะไร
นางบอกว่านางอ่ะ โหยหาเรื่องนี้มานานการโดนด่า
ใช่ การโดนด่า
ได้กูจัดให้
นั่นแหละ
เต็มเต็มเน้นๆทั้งคลิปสาระไม่ได้หรอกชาวเน็ตวันนี้มันอยากโดนด่า
มาดูโดนด่าไม่แต่ไม่เคยมาจริง
ไม่ค่อย มันยังไม่เริ่มมึงเดี๋ยวเขาอะจะเอาแพนเนี้ย ไปเรื่อยๆประมาณ20 นาที
อ๋อมันต้องลอยออกไปได้เหรอ ไม่รู้เอาสาบานได้ไม่รู้จริงคือนี่ก็คิดว่ามาทำอะไรอ่ะก็คือแบบไปอยู่บนแพแล้วก็กินข้าวอย่างนี้อ๋อมันเอาลอยออกไปได้เหรอ
ไม่ถามคำถามเดียว เรามีสคริปต์เรามีทุกอย่างทำให้กอล์ฟแต่กอล์ฟไม่ดูเลยใช่ไหม
ทำสคริปต์ให้มันเปิดตรงไหนมาทำอะไรที่ไหนจบยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวแพรมันจะออกไปที่อื่น
ก็บอกแล้วไงว่า
มึงยังไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวรอเขาออกไปตรงนู้นแล้วค่อยพูดภาพมันจะได้ด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอโฟบอกว่า แดดมาก ก่อนไง
ฟุตพอยังวะ
กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะไหนมึงบอกให้ถ่าย เอ๊ะไหนบอกให้ถ่ายแล้วอยู่ดีกำลังกินข้าวอยู่ลุกไปเต้น กูก็อ่ะกองก็มาแล้วงั้นกูก็ไป
อีเหี้ยเหนื่อยสัตว์เฮ้ยเหนื่อยพอละ
พอแล้วปะกลับกรุงเทพพี่ครับเรือนี้มันนั่งลอยกลับไปกรุงเทพเลยแล้วปะ
เรือเหี้ยอะไรแพ โอเคเดี๋ยวกินข้าวต่อกันนะชนเนต เรือชงหวย
เรืออะไรนะ
เรือชัวหวยมีขนมอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีลูกชิ้น
มีขนม ไข่เหล้าด้วยว่ะ มีลูกชิ้นด้วย มีไก่ด้วย มีทุกอย่างเลย อันนี้คืออะไรกาแฟครับ กาแฟเหรอไส้กรอกด้วยไส้กรอกด้วยป้าครับสแกนได้ไหมครับ สแกนได้ปะโอ้ยโอ้ยมีสแกนด้วย
เขาก็มีทุกที่ทุกอย่างแหละค่ะก๊อฟ
ไม่ตอนนั้น
โลกมันไปไหนแล้วโลกมันหมุนไปไหนแล้ว
ตอน ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาจริงปะก๊อฟไม่ได้มาเพราะอะไรรู้ปะ
อะไร
ก๊อฟไม่มีเพื่อนเว้ย
โอเค
เอาเหรอ
ไม่รู้อัดหรือยังอะ
ทุกคนตอนนี้เราจะเล่นเกมกันแล้วค่ะซึ่ง
เกมของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ยากมากเพราะว่าสงสารกอล์ฟ
ไม่ยาก
skill การเล่นเกมน่าจะยังบงโง่ๆเง่าๆเหมือนเดิม
ไปว่ายน้ำให้เป็นก่อนนะ พูดขนาดนี้
เกมวันนี้ของเราจะเป็นการเล่นแพเปียกตอนแรกงงเหมือนกันแพเปียกอะไรวะแต่ด้วยความฉลาดแล้วก็เก่งของดิฉัน
สุดยอด โอ้โห
ก็รู้แล้วว่าเราจะทำอะไรกันดี
อ่าฮะ
เราจะมีการแข่งเกมกันเกิดขึ้นนะคะระหว่างโฟกับก๊อฟ
ลงโทษป่ะ
อ๋อไม่ลงโทษจะเล่นเพื่อกูต้องการชนะเพราะกูจะทำโทษมึงค่ะ เกมนี้จะมีกติกาอยู่ว่า
เราจะยืนทรงตัวบนแพเปียกกันไม่ต้องยืนกูมีไมค์ของกูเราจะยืนทรงตัวบนแพเปียกของแพเรานะถ้าเกิดใครทรงตัวแล้วไม่หล่นลงไปในน้ำคนนั้นชนะ
แต่ประเด็นคือมันจะมีแค่นั้นมันก็ยังไงยังไงอยู่นะเราก็เลยจะมี3เลเวลไปเลยนะคะจะมีทั้งหมด3เลเวลนะเลเวลแรกก็คือจะเป็นแบบ basic normal เลยไหลๆเรื่อยๆพอเลเวลที่2จะเร็วขึ้นมาหน่อยเลเวล3ปุ๊บจะเร็วเลย
ทรงตัวอย่างเดียวไม่ต้องขยับไปข้างหน้าเลยเหรอ
ก็ขยับไงที่กอบพูดไงมันมีบล็อกทั้งหมดประมาณ10,000
ต้องเดินไปข้างหน้า
กว่าบล็อกนะ10,000 กว่าบล็อกอ๋อ5บล็อกเหรอ
5 บล็อก
แล้วเราก็คือต้องแบบก้าวไป
เดินไปเรื่อยๆ
ห้ามหล่นลงน้ำ
พอไหวไหมถ้าไม่ไหวเราจะมีตัวช่วยเป็นควีนเป็นตัวช่วยได้ แต่เดี๋ยวก่อนมึงไปเขียนตามมาเพิ่มใช่ไหมกับปาก
เปล่า เติมปาก
ว่าแล้วทำไมมันดูแน่นขึ้นมา
เฮ้ยเรามีตัวช่วยแล้วเราก็ไม่มีตัวช่วยเหรอ
เราไม่ต้องมีใครช่วย
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเราช่วยตัวเองแล้ว
อ๋อส่วนใหญ่ชอบช่วยตัวเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นเวลาไหน
ก็ค่ำๆหน่อย
ค่ำๆหน่อยแล้วแฟนไปไหน
ใช่ ตอนไม่มีใครอยู่
อ๋อโอเครู้เรื่อง ไปดีกว่า
หนึ่ง สองสามไปมือไปมือ
เห็นภาพเดียวกันหรือเปล่าโฟชนะค่ะ
มันยังไม่ทันเริ่มเลย
ใครชนะชาวเน็ตก็เห็นเอาเป็นว่าเลเวล1โฟชนะค่ะ ต่อไปเจอกันเลเวล2คือ speed เขาจะเร็วกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวรอดูว่าโฟกับกอล์ฟใครชนะ
แล้วพอมันคลานมาชนะก็ดู
เอาจริงว่าตอนแรกกูชนะแล้วกูมาถึงเนี่ยเบิ้ลปุ๊บกูตกเลยลุงอ่ะ
ตอนโฟตกไปก็ตกใจมากเว้ยตอนแรกเฉยๆพอเขาเริ่มออกตัวน้ำมันตีแบบปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเหมือนโฟค่อยๆหลุดมือไปอ่ะเราก็เลยแบบโอเคแป๊บนึงโฟช่วยก่อนตอนขึ้นมาโอ้โหนึกว่าแบบตะขาบหรืออะไรสักอย่างอะแบบ
มันเร็วมาก
เอากูขึ้นไปหน่อยเอากูขึ้นไปหน่อยกูไม่ไหวหน้าแบบจริงจังมากแบบวิงวอนอะแบบว่าเอากูขึ้นไปเถอะกูไม่ไหวแล้ว
กูกลัวไม่เอาไม่ดี
ไอ้นี่ก็ขำอยู่ไงแต่ตะโกนให้บอกพี่อย่าเพิ่งไปแต่ขำแล้วมันไม่ไหวพอจะหันมาแบบไม่มีแรงเรียกพี่เขาแล้ว
กูไม่ไหวแล้วกูขอตัวช่วยเป็นควีนนะคะ
เราก็มีพี่แจ้งเนี่ยแก่แล้วอายุไม่น่าจะไหวพลอยมาพลอย
มึงชนะดิมึงเลือกให้มึงชนะได้
เท่ากับทีมเราชนะแล้ว
มีอยู่3เกมเราเล่นแบบไม่ขี้โกงแต่เราชนะ1เล่นแบบขี้โกง
มึงชนะเกมเดียวไม่ต้องพูดกูชนะเว้ย
นี่ขนาดจริงๆอ่ะก็วิ่งมาชนะถึงสุดแล้วนะแล้วเบรกให้ก่อนคิดว่าเราจะแกล้งอยู่จะมาดึงเราเนี่ยดูดิโฟกัสด้วย โฟกัสแขนด้วย
ไม่ใช่ละ
ทำเมื่อไหร่ทำเมื่อไหร่กระแทกกระแทกอ๋อ
โฟไม่อยากพูดว่าโฟชนะให้กอพูดว่าใครชนะ
แพ้ชนะมันอยู่ที่ใจว่ะ
2-1มึงคิดว่าใครชนะ
รู้ๆกันอยู่
โฟชนะนะคะเพราะว่า2ชนะ2 พอดี
น้ำใจนักกีฬา
ไม่มีนะคะ2-1โอเคโฟชนะต่อไปก๊อฟจะโดนทำโทษนะคะคนที่ขาหลอยขาไม่มีแรงเราต้องเพิ่มพลังให้เขาค่ะเดี๋ยวโฟจะทำโทษก๊อฟด้วยอะไรเดี๋ยวรอดูจ้า อันนี้ก๊อฟเป็นคนเสนอเองนะคะว่าคนแพ้ต้องโดนทำโทษอะไรเพราะว่ามันคิดว่า
เราคิดว่าจะไม่แพ้
มันคิดว่าโฟแพ้แน่ๆ
เพราะไม่คิดว่ากลับมาซีซั่น2โฟจะยังเป็นคนโกงเหมือนเดิม โกงตั้งแต่ภาคที่แล้วภาคนี้ก็ยังโกงอยู่
ไม่ได้โกงก็เล่นตามอารมณ์อะบทลงโทษที่ก๊อฟเป็นคนคิดขึ้นมานะคะคือคนที่ชนะจะเป็นคนตักอาหารให้คนแพ้กินซึ่งจะตักอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นติดตามด้วยกันว่าโฟจะตักอะไร
ผมไม่กลัวหรอกใส่อาหารผสมมาเพราะเคยบวชแล้วตอนบวชก็กินอาหารผสมในหม้ออันเดียวกันในบาตรนั่นแหละ
ในหม้อมึงบ้าปะมึงไปบวชตักอย่างละนิดละหน่อยนะคะไม่อยากให้เพื่อนแบบต้อง
ไอ้เหี้ยนั่นอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ
กินเยอะหรืออะไรไม่
ปลาอินทรีเหรอ
มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์
โอ้โหแตงโม
อ๋อชอบกินขาหมูด้วยเหรอได้สิก๊อฟ
ยิ่งกว่าตอนกูบวชพระอีก
โอ้โห ใครอ่ะก๊อฟ
ไอ้เหี้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็เขาเกียบโปรยไปด้วยสิเนี่ยมันจัดขนาดนี้แล้วเนี่ย
อ่ะโอเค
โอ้
อันนี้ของก๊อฟนะคะหนึ่งคำไปยั่วๆ
ไอ้เหี้ยมันเหี้ยมากเลยเนาะไม่เหี้ยมากเลย
ไปจบแตกๆทุกคนชาวเน็ตเป็นกำลังใจให้ก๊อฟหน่อยนะคะ ห้ามคายนะก๊อฟไม่น่ารักนะ แพ้คือแพ้นะ อย่าอีมันไหลใส่มือปอ อีก๊อฟก็จะไปหน้ามึงอย่าทำอย่างนี้ไม่น่ารัก ก๊อฟ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ไม่น่ารักเลยอะชาวเน็ตสบายมากเลยทุกคนเคยบวชมาแล้วกินของในบาตรทำไมก๊อฟไม่น่ารักอะแล้วชาวเน็ตอะเขาก็หาว่าก๊อฟโกงดิแบบเนี้ย
กูกลืนมานิดนึง
อ้าวไหนบอกว่าเคยบวชมาแล้วกินได้ไง
แต่กูก็เลือกไงว่ากูเอาอะไรผสมกันตอนนั้นกูก็เลือกไงมันมีให้เลือกไง
อ่ะทุกคนไม่เป็นไรโฟมไม่โกรธก็ได้ที่แบบ
มึงไม่ควรต้องโกรธแล้วนะมึงโกงแล้ว
ไปดีกว่านะจ๊ะอย่าไปเปลี่ยนชุดก่อน
กูวิ่งเรียนเทควันโดมาเหรอขาเกือบก้านคอกูแล้วนะ ที่นี่นะครับคือ The Tryst River Square นะครับผมเดี๋ยวเราลงไปดูห้องโฟ โฟไม่อยู่ปิดห้อง ก๊อฟพาทัวร์ขอบุกหน่อย
โฟในห้องน้ำ
โฟขี้อยู่ครับทุกคน ตอนนี้นะครับก๊อฟโฟ
มึงไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะกูทำเสร็จแล้วค่ะ
กุ๊กปากค่าของแสงกล้องให้หนังหน้าพวกเราดีเนี่ย
ไม่มีหลักฐานอ่ะก็คือไม่มีอะไรปิ้งบาร์บีคิวเก๋ๆกูไม่มี activity อะไรแต่ตอนนี้คือโบท็อกละลายฟิลเลอร์ละลายแล้วขออนุญาตย้ายตัวเองไปเดี๋ยวนี้นะคะโอเคค่ะตอนนี้เราก็ได้เวลารับประทานอาหารกันแล้วนะคะวันนี้เหนื่อยมาก
โบท็อกอะไร ใช่ ความอดทนเนี่ยมันไม่มีมากขึ้นเลยเหรอจาก
ไม่มี
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เหนื่อยน้อยลงเรื่อยๆ
นะ3 ปีที่ผ่านมาไปทำอะไรมาบ้าง
ก็จะมีโบท็อกตรงนี้ จะมีโบท็อกบริเวณตรงหน้าผากนะคะแล้วก็มีตรงกรามหน่อยๆแล้วก็มี Thermage ด้วยแล้วก็บวก Ulthera นิดนึงนะคะประมาณนี้ค่ะ
ชีวิตทำอะไรไม่ได้ถามมาทำหน้าทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างหรอก็คือไปถ่ายซีรีส์มาทำ YouTube ก็ประมาณนี้แล้วเขาก็แบบอยากเป็นยูทูบเบอร์มากเพราะฉันรู้สึกว่าตื่นสายได้กำหนดเวลาทุกอย่างเองได้หมดคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่อยากทำไม่อยากทำได้ดังใจตัวเองหมดทุกอย่างก็เลยรู้สึกว่า happy มากแค่นี้แหละจบละตากอฟเย้ ก๊อฟได้พูดแล้ว
เหมือนกันหมดเลย
ฮะ
มันก็เหมือนกันหมดเลยแต่แค่เร็วอ่ะเพราะว่าตอนที่โปถ่ายละครอยู่คือช่วงนั้นอ่ะคือก็แบบก็ไม่ค่อยได้ถ่ายละครแล้วเริ่มมีอายุมากขึ้นใช่ป่ะเราก็ต้องเริ่มรู้สึกว่าทำอะไรมีความสุขอย่างที่โปบอกว่าเราอ่ะเหมือนเป็นยูทูบเบอร์เราก็ได้แบบไปเที่ยวที่ที่เราอยากไปอะไรเงี้ยเรามีความสุขด้วยได้ทำคอนเทนต์อะไรที่เราคิดเองควบคุมได้อะไรเงี้ยทำ YouTube ทำเพลง We Don't Stop อ่ะขึ้นให้หน่อยขอบคุณมาก
มา
We don't stop we keep going
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกทำอ่ะ
กูว่าจะเลิก แล้วก็พยายามตามเทรนด์โลกให้ทันอะไรเงี้ยอยู่กับพวก Metaverse อยู่กับพวก NFT อะไรพวกเนี้ยงานศิลปะมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็อะไรมีอะไรมีหนังเล่นหนังนะเว้ยระดับขายต่างประเทศนะเว้ย
ใช่หรอ ไงต่อ เอาสิมือต่อฟังอยู่
ไลโอ โคตรแย่ยักษ์
เนาะ
ถ่ายมา2 ปีนะเว้ย ก็นี่แหละส่วนมากก็เน้นหลักๆคือ YouTube ทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย
ก็คือแฟนๆส่วนใหญ่ในกอล์ฟโฟเนี่ยเขาก็บอกว่าคิดถึงกอล์ฟโฟมากหายไปไหนทำไมหายไปเลยทำไมนู่นนี่นั่นนู่นนั่น
คำตอบคือไข่เจียว
คำตอบคือก่อนหน้านั้นอ่ะมันก็คือช่วงแบบเริ่มจะโควิดมั้ง
ใช่
จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราจะพักเบรกกันก่อนด้วยก่อนโควิดนิดนึงเรารู้สึกว่าพักเบรกกันก่อนเพราะว่ามันเหนื่อยคิดคอนเทนต์มันนู่นนี่นั่นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพักเบรกก่อนแป๊บนึงแล้วเราจะกลับมาลุยกันใหม่แต่ว่าพอตอนที่จะลุยอ่ะมันดันมีเป็นช่วงโควิดมาแรกๆพอดีจนเรารู้สึกว่า มันไว้ก่อนจนตอนเนี้ยมันระบาดหนักอีกแล้วก็เลยแบบคุยกันว่ากลับมาทำมาลุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยชาวเน็ตถ้าเกิดดูอยู่ชอบให้เราออกไปทำกิจกรรมต่างจังหวัดแบบนี้เม้นมาบอกหน่อยถ้าเกิดไม่ชอบเก็บไว้ในใจไม่ต้องมาเม้นเพราะเสียใจกูจะเหนื่อยกูจะแบบอีดอกลงน้ำขนาดนั้นมึงอย่าพิมพ์ว่ามึงไม่ชอบโอเคนะชาวเน็ตเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะเพราะตอนนี้กินเหมือนกินไม่สะดวกไงแก กินไปพูดไปแล้วคงแบบไม่ได้อิ่มสักทีนึงอะ
ไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
เช้านี้ก็คือยังไม่ได้แต่งหน้าเลยแล้วก็มีนัดทานข้าวอาหารเช้ากันนะคะแต่ว่ามีคนไม่ตื่นแล้วเผอิญว่าห้องอีกอฟอยู่ตรงนี้อยู่ตรงห้องอาหารนี่ไปบุกมันดีกว่าว่าทำไมมันไม่ตื่น เชี่ยมากกูกำลังจะตั้งกล้องถ่ายมึงว่ามึงตื่นหรือยังโอ้โห หยุดนอนนะเบลจู
ชุดนอนอะไรนี่ชุดไปนี่จริงๆชุดออกไปแล้วไม่ใช่ชุดนอน แต่งตัวแล้ว
ขออนุญาตเข้าไปดูในห้องว่าซ่อนไข่ไว้หรือเปล่าห้องนอนกบพิชยาละกางทุกอย่างออกมาหมดเอ้ยห้องน่ารักดีอ่ะมีตรงนี้
คือแบบวิวดีมากเลย
อ้ายกอบ ทุกคนอีกอบมันเฮี้ย
จับโยนลงน้ำ
ตกใจมีกุมาร
ไปกินข้าวอ่ะ
กินข้าวดีกว่า
นี่ไงโฟมาแล้วโฟมาแล้วเนี่ยเรากำลังจะออกช้าโฟนั่นน่ะดูดิ
ให้ไปช่วยถือ
มาช่วยถือช่วยถือแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องกล้องมามึงจะช่วยถือไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วเพื่อนมาช่วยถือ
ไม่ไม่
ไม่กูไม่ได้ถ่ายเอ้าถ่ายโอ้โหมา ไปคาเฟ่นึงละ บอกกูไปคาเฟ่กูโดนหลอกคนดูก็โดนหลอกเลย
ทุกคนขี้เกียจไปคาเฟ่แล้วไงอยากจะซื้อของฝากเลยวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาแบบเดินดูของฝากอะไรกันนิดนึงก่อนกลับบ้านเข้าไปดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างค่ะชอบกินแบบพวกกล้วยอบกล้วยอะไรอย่างงี้มาก ชอบกินขนมใส่ไส้มาก
หุยขนมชั้น
ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอไง โอเควันนี้ก็โฟโกราวนะคะเราต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าร้อนมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้ไลค์เกิน 20,000 ไลค์เราจะทำ EP 2 ต่อ
งั้นคงไม่ได้ทำแล้วล่ะเพื่อน เราคงต้องหยุดเพียงเท่านี้ เฮ้ยรถแซวเว้ย
โอเคต้องเฮ้ยอย่า
ฮะไม่ต้องเนาะใหญ่ไปโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ช่วยกันหน่อย
subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญอะไรคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพราะว่า
subscribe นะครับใช่ครับ ใช่
เราสองคนหายไปนาน
จะได้รู้ว่าวิดีโอเราขึ้นมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยจะได้รู้เผื่อว่ากดกระดิ่งวันนี้แล้วอีก3
ใช่
ปีแม่งขึ้นไงเด้งเตือน
ยังไงช่วยดูแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราสองคนในการกลับมาทำอีกครั้งนึงนะคะ
ครับ ครับผม
อยากเห็นพ่อก๊อฟไปจังหวัดไหน
ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเพราะเราก็จะมาขโมยไอเดียพวกคุณนี่แหละ
บ้า
หลอก
จริงๆฉันเตรียมไว้แล้วว่าเราจะไปไหนทำอะไรกัน
อ๋อเหรอ
EP หน้าสนุกกว่านี้แน่นอนเจอกันจ้าบ๊ายบาย
โอ้ บาย